แนะนำวิธีการบันทึกวิดีโอนะคะ ด้วยระบบ Android ก่อนอื่นเข้ามาที่นี่ก่อน ลากมาเลย ลากมา ดูซิว่าเรามีแอปไหม ส่วนใหญ่ Android รุ่นใหม่ๆ เขาจะมีคำว่า Screen Record นะคะ หรือตัวบันทึกหน้าจอนั่นเอง แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นรุ่นที่มันไม่มี เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอป 1 แอปเป็นแอปที่ดีมาก เข้าไปที่ Play Store กดเข้าไปเลยค่ะ อ้าว คราวนี้เข้ามาที่ค้นหา AZ โอเค เจอแล้วเห็นไหม มันจะขึ้นมานะคะ AZ Screen Recorder ตัวนี้เลย หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้ กดติดตั้ง โอเค คราวนี้เราก็แค่รอ โอเค เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว กดไปที่เปิดได้เลย แล้วเขาก็จะให้กดอนุญาตค่ะ อนุญาตใช้สิทธิ์ กดตามเลยนะ แล้วเราก็กดออกไป คราวนี้เรามาหาว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ในหน้าจอ อ้าว เจอแล้ว กดเข้าไปค่ะ ไหน อันนี้คือสามารถบันทึก เราสามารถบันทึกได้เลย บันทึกจอวิดีโอ บันทึก อนุญาต อันนี้เราจะบันทึกเสียงไหม ถ้าเราบันทึกเสียงก็อนุญาต บางรุ่นนะคะ อันนี้สามารถที่จะใช้กับการอัดเสียงได้เลย เอาลองอนุญาตนะคะ เริ่มเลย 3 2 1 อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกแล้ว เริ่มบันทึกหน้าจอวิดีโอ ทุกอย่างที่เราทำ อันนี้กดออก คราวนี้เราไปดูใน YouTube กดไปที่ YouTube นะคะ เข้ามาแล้ว YouTube สอนทำบาริสต้า ไหม บางคนชอบนะคะ เริ่ม
บาริสต้า เตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นบาริสต้า
เมื่อเราจะดูเสร็จแล้ว เราอยากจะปิดการบันทึกแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนลงมา เลื่อนตรงนี้ลงมา แล้วก็กดจะหยุดชั่วคราวก็ได้ อันนี้คือหยุดชั่วคราวนะคะ หรือหยุดชั่วคราวนี้เขาจะหยุดการบันทึกแล้ว อ้าว แล้วเราก็จะบันทึกใหม่
Step by Step
อ้าว เราบันทึกต่อ
บาริสต้า
อันนี้คือบันทึกต่อแล้วนะคะ สมมติว่าเราไปทำ
กาแฟให้เป็น
ตรวจเช็คกาแฟเป็นเนี่ย
ชงกาแฟแบบมือ
หยุดทำการ อันนี้วิดีโอก็จะบันทึกเรียบร้อยนะคะ แล้ว กดไปที่แชร์ ถ้าเราจะแชร์เลย เข้าไปที่แชร์ เข้าไปที่ Facebook หรืออะไร LINE อะไรได้หมดนะคะ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วเข้ามาที่แกลเลอรี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมมันจะขึ้นมาให้กด อันนี้คือวิดีโอที่เรา recording ไว้นะคะ เอาเล่นวิดีโอลองเล่นดู
อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกแล้ว เริ่มบันทึกหน้าจอวิดีโอทุกอย่าง
มีเสียงด้วยนะคะ